กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Monster Ecology และสำหรับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของมอนสเตอร์ลึกลับที่อาศัยอยู่ในสุสานแห่งมังกร มอนสเตอร์ที่ว่านั้นก็คือออสโทการอหรือว่า Nakarkos นั่นเอง และก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ก็ยังมีเพจ Facebook อีกด้วยนะครับผม และเรื่องราวของออสโทคารอนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ มังกรโบราณขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างผิดปกติ มันอาศัยอยู่ในสุสานมังกรที่มีซากกระดูกของมังกรจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่มากมาย และท่ามกลางโครงกระดูกที่กองกันเป็นภูเขานี้ได้มีสิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่ามังกรกระดูก จากตำนานพื้นบ้านในบริเวณแถบเชิงเขาโคคอตนั้นได้มีการเล่าถึงมังกรโครงกระดูกสองหัว ซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นสัตว์ประหลาดคอยาวที่มีส่วนลำตัวคล้ายกับภูเขาที่สวมทับด้วยโครงกระดูกอีกทีหนึ่ง และในช่วงเวลาหนึ่งทางสมาคมฮันเตอร์ได้ทำการเรียกมันตามตำนานพื้นบ้านว่าโครงกระดูกสองหัว แต่ถึงอย่างนั้นจากรูปร่างและลักษณะที่ถ่ายทอดออกมานั้นเกินที่จะคิดได้ว่ามันคือเรื่องจริง และถึงแม้ว่าจะมีการเล่าขานสืบต่อกันมาก็ตาม แต่ฮันเตอร์และเหล่านักวิจัยจำนวนมากนั้นก็ไม่ได้ปักใจเชื่อแต่อย่างใด ตัวมันนั้นมีความอยากอาหารเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วในบริเวณที่มันปรากฏตัวจึงก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อระบบนิเวศ และถึงแม้ว่าจะไม่ทราบตัวตนแต่ว่าข้อมูลการพบเห็นนั้นมีอยู่ในทุกภูมิภาคมาระยะหนึ่งแล้ว มีการยืนยันว่ามอนสเตอร์ตัวนี้จะใช้สิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นเมือก พื้นที่ในการล่าอาหารของมันนั้นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มาก และมีรายงานความเสียหายของเรือเหาะสำรวจ และแม้แต่หมู่บ้านริมชายฝั่งทะเลเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่น่ากลัวได้ทำการบันทึกเอาไว้ว่า ชาวบ้านเกือบทั้งหมดรวมทั้งเด็กเล็กต่างถูกกลืนกินในชั่วข้ามคืน และยังมีการยืนยันอีกว่า เหยื่อที่มันจับได้ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยจะถูกนำไปที่รังของมัน ในถ้ำที่มันอาศัยอยู่นั้นมีโครงกระดูกและซากของสิ่งมีชีวิตกระจัดกระจายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าสุสานมังกรนั่นเอง สำหรับตัวตนที่แท้จริงของมันนั้นนับว่าเป็นตัวตนที่แปลกประหลาดที่สุดในบรรดาสายพันธุ์มังกรโบราณ มันมีลักษณะภายนอกเป็นหัวขนาดยักษ์ ซึ่งก็ดูแล้วเหมือนกับพวกหอยทะเลและมีหนวดอยู่หนึ่งคู่ หนวดที่ยาวของมันนั้นเป็นอาวุธที่น่ากลัว หากมันเหวี่ยงลงมาแล้วมันจะบดขยี้เหยื่อด้วยแรงกระแทกอันรุนแรง นอกจากนี้มันยังสามารถดันคู่ต่อสู้ขึ้นไปยังท้องฟ้าด้วยการทะลวงขึ้นมาจากพื้นได้อีกด้วย บางครั้งเหยื่อจะถูกโอบล้อมและถูกจับกุมเอาไว้ ปากของมันที่เปิดออกมานั้นเหมือนกับรอยแยกขนาดใหญ่ ในปากนั้นมีเขี้ยวหนามจำนวนนับไม่ถ้วนที่เรียกว่าเขี้ยวกัดทะลวง เขี้ยวของมันสามารถที่จะบดขยี้เหยื่อที่ถูกจับได้ ด้วยพลังที่สามารถบดขยี้กระดูกของมังกรบินได้อย่างง่ายดาย มันมีรูที่ด้านหลังและด้านข้างเพื่อทำการปล่อยเมือกออกมา มันจะทำการขับเมือกที่มีแรงดันออกมาเหมือนกับปืนใหญ่เพื่อเล็งใส่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระยะไกล แต่อย่างไรก็ตามความสามารถที่พิเศษของมอนสเตอร์ตัวนี้ก็คือ การสวมกระดูกของสัตว์กินเนื้อตัวอื่นๆ ขนาดของกระดูกที่ปกปิดร่างกายของมันนั้นเกินไปกว่าพวกสายพันธุ์เปลือกแข็งอย่างไดเมียวซาซามิ หรือเชนเกาเรนไปมาก และไม่เพียงแค่หัวของมันเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงด้านหลังและหนวดขนาดใหญ่ของมันอีกด้วย ดังนั้นจึงถือได้ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่ทำการปกปิดร่างกายด้วยกระดูกได้อย่างดีที่สุด หนวดของมันนั้นสามารถใช้เมือกที่มีแรงดันและทำการปลดปล่อยออกมาได้จากทางปลายหนวดของมัน ซึ่งถ้าเกิดดูจากทางด้านข้างแล้วก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นของเหลวที่ทำการปลดปล่อยออกมาจากปากของกะโหลกมังกรนั่นเอง นอกจากความเหนียวที่สามารถกักตัวเหยื่อได้แล้ว เมือกที่ปล่อยออกมานั้นยังมีความสามารถในการกัดกร่อนอีกด้วย มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกระดูกอย่างการทำให้มันแข็งขึ้นเพื่อให้มีพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้น หรือรับพลังในการทำลายล้างที่รุนแรงมากขึ้นได้ กะโหลกขนาดใหญ่ที่ติดอยู่กับหัวของมันนั้นมีความแข็งมากเป็นพิเศษ นอกจากจะทำให้อาวุธไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้ว ยังทำให้เสียความคมไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อมันทำการพบเหยื่อ มันจะเอาหัวฝังไว้ในดินโดยจะเป็นการหันหลังให้กับเหยื่อ และให้หนวดอยู่ในตำแหน่งที่จะเผชิญหน้ากับเป้าหมาย นี่คือรูปแบบที่มันเชี่ยวชาญที่ใช้ในการค้นหาและทำการจับเหยื่อ ซึ่งจะถูกเรียกว่ารูปแบบการล่าเหยื่อ การโจมตีในรูปแบบนี้จะเป็นการโจมตีที่ซ้ำซาก อย่างการกระแทกหนวดของมัน การยิงเมือก หรือการพุ่งชนเป็นต้น แต่ถึงจะเป็นการโจมตีซ้ำๆแบบนี้ก็ตาม ด้วยความที่มันเป็นมังกรโบราณ จึงเพียงพอต่อการล่าเหยื่อเป็นอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว แค่การพุ่งชนด้วยขนาดร่างกายของมัน ก็เพียงพอต่อการทำให้ภูเขาขนาดเล็กพังลงได้แล้ว ดังนั้นการจะจัดการกับฮันเตอร์จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมันเลย แต่ถ้าหากมันไม่สามารถจัดการเป้าหมายได้ด้วยการโจมตีเหล่านั้น มันก็จะทำการเริ่มใช้การโจมตีในรูปแบบอื่นๆที่ถูกเรียกว่าการสวมท่อนกระดูก ท่อนกระดูกที่มันสวมใส่นั้นได้รับการยืนยันว่าสามารถก่อให้เกิดในรูปแบบโจมตีต่างๆได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่หรือใช้ไฟฟ้าช็อต หรือจะเป็นการยิงด้วยคลื่นลำแสงขนาดใหญ่ สำหรับกระดูกที่มันใช้ในการห่อหุ้มนั้นจะมีดังนี้ รูปแบบไฟนั้นจะเป็นส่วนหัวและหางของเจ้าดีโนบันโด แต่ถ้าเกิดมองจากลักษณะรูปร่างภายในเกมแล้วจะดูเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหัวของเจ้าแอกนาโคโทน แต่ว่าจริงๆแล้วชิ้นส่วนนี้ก็คือกระดูกหัวและหางของเจ้าดีโนบันโดนั่นเอง รูปแบบระเบิดนั้นจะเป็นส่วนกะโหลกของเจ้าบาคิดิออส รูปแบบสายฟ้าและอัมพาตนั้นจะเป็นส่วนเปลือกหลังของราเกียคูส และรูปแบบการทุบสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนั้นก็จะเป็นส่วนคางของเจ้าอูรากันคินนั่นเอง และนอกจากนี้เมื่อมันอยู่ในสภาวะที่โกรธจัด เมือกในร่างกายของตัวมันจะทำการเปล่งแสง แพลงก์ตอนรอบๆตัวมันก็จะตอบสนองต่อแสงนั้น ส่งผลทำให้พวกมันเริ่มเปล่งประกาย จึงทำให้มันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อหนวดได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก มันจะทำการเผยร่างที่มันซ่อนเอาไว้บนพื้นพร้อมกับเสียงคำรามที่น่ากลัว ในสภาวะนี้จะถูกเรียกว่ารูปแบบออกล่า และเป็นสภาวะที่อันตรายเป็นอย่างมาก ออสโทการอที่ทำการเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นรูปแบบออกล่านั้น จะเริ่มทำการปลดปล่อยพลังงานมังกรจำนวนมหาศาลที่อยู่ในร่างกายของมัน สายฟ้าสีแดงดำจะส่องประกายออกมาจากร่างกายทั้งหมดของมัน และพลังงานธาตุมังกรที่สร้างอนุภาคอยู่ในบริเวณโดยรอบก็จะถูกปลดปล่อยออกมา สิ่งที่ปลดปล่อยออกมาจากหนวดของมันนั้นจะเปลี่ยนจากเมือกไปเป็นรังสีที่มีพลังธาตุมังกรออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการปลดปล่อยลำแสงขนาดใหญ่สู่พื้นที่ด้านหน้าของมันทั้งหมดอีกด้วย รังสีที่ปลดปล่อยออกมาในรูปแบบนี้จะถูกเรียกว่า ลมหายใจพิษมังกร ลมหายใจที่ปลดปล่อยออกมานั้นเป็นพลังงานที่เข้มข้นในปากของมัน ซึ่งมันจะทำการปลดปล่อยออกมาเป็นลำแสงที่มีคุณสมบัติธาตุมังกรที่มีความหนาแน่นเป็นพิเศษ มันมีพลังในการทำลายล้างที่น่ากลัวซึ่งสามารถจัดการทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า รวมไปถึงสภาพพื้นที่ในบริเวณนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตา พลังที่มันปลดปล่อยออกมานี้มีพลังมากพอที่จะทำการผลักให้ร่างกายอันใหญ่โตของเจ้าออสโทคารอถอยหลังกลับไปได้ ดังนั้นเมื่อมันทำการเริ่มใช้ท่านี้ มันจะทำการปักหนวดลงกับพื้นเพื่อใช้เป็นหลักยึด ก่อนที่จะทำการยิงลำแสงออกมา และจากที่ได้กล่าวมาว่ามีการพบเห็นการปรากฏตัวของมัน ซึ่งมีการยืนยันว่ามันได้เข้าไปยังป่าโบราณ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบนิเวศต่างๆในป่านั้นได้ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เรือเหาะสำรวจหายตัวไปนั้น เนื่องจากการที่ว่าเจ้าออสโทคารอนั้นเห็นเรือเหาะเป็นเหยื่อของมันนั่นเอง ดังนั้นทางสมาคมฮันเตอร์จึงเห็นว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินที่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจในการขับไล่และปราบปรามมันอย่างเร็วที่สุด ออสโทคารอนั้นปัจจุบันยังคงถกเถียงกันอยู่ว่ามันเป็นสายพันธุ์มังกรโบราณจริงหรือไม่ จากการที่เลือดของสายพันธุ์มังกรโบราณนั้นจะมีสีแดง แต่ว่าเจ้าออสโทคารอนั้นมีเลือดเป็นสีน้ำเงินดำ ซึ่งสีของเลือดนั้นเนี่ยก็จะเป็นสีปกติของพวกสายพันธุ์เปลือกแข็ง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ใน quest ของมันก็สามารถที่จะได้รับเลือดมังกรโบราณได้ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะดูแตกต่างกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเลือดที่มีองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกับมังกรโบราณตัวอื่นๆเลย และเรื่องราวของเจ้ามังกรกระดูกออสโทคารอก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า สำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นอยากจะให้เป็นตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ